สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Holy Miss ช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิล และศาสตร์แห่งการทำนายด้วยไพ่ โดยที่เราจะชวนทุกๆท่านมาศึกษามาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆไปพร้อมๆกับเราค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในช่วง Holy Miss Holy Miss ที่เราจะนำเอาเรื่องราวตำนานต่างๆเกี่ยวกับไพ่มานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยเรายังอยู่กับไพ่สำรับ Occult Tarot ค่ะ ซึ่งไพ่ที่เราจะนำเสนอในวันนี้เนี่ยก็คือไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่ Ten of Wands นะคะ หรือว่าเป็นไพ่ที่แทนด้วยปีศาจชื่อว่า Marbas ค่ะ Marbas เนี่ยรู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่าบาบาสค่ะ เป็นปีศาจลำดับที่ห้าในอาร์สโกเอเชียนะคะ หรือว่า Lesser Key of Solomon โดยที่ตัว Marbas เนี่ยเป็นปีศาจที่อยู่ในตำแหน่ง Great President of Hell หรือว่าประธานาธิบดีแห่งนรก ที่มีกองทัพภายใต้การควบคุมอยู่ สามสิบหก กองนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยบอกว่ารูปลักษณ์ของเขาเนี่ยจะเป็นสิงโตตัวใหญ่ที่แข็งแกร่งแล้วก็ดูมีพละกำลัง แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีบันทึกเกี่ยวกับพลังพิเศษของเขาในด้านพละกำลังในด้านนี้นะคะ และเขาสามารถที่จะแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วมีบันทึกค่ะว่ามีผู้ที่อัญเชิญเขาเนี่ยขอให้เขาปรากฏตัวในรูปร่างของมนุษย์มาก่อน ซึ่งพอเราฟังอย่างนี้แล้ว พอแม่หมออ่านเจอนะคะ แม่หมอทำมาหลาย อี พี ละ อันนี้เป็น อี พี ที่สิบหรือเปล่าหรือ สิบเอ็ด เออ แม่หมอรู้สึกว่าคนอัญเชิญปีศาจเนี่ยทำไมจะต้องเรียกร้องให้ปีศาจปรากฏในรูปร่างของมนุษย์ด้วย และที่เราเอาปีศาจมาทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่เนื้อหามันจะมาจาก Lesser Key of Solomon ใช่ไหมคะ หรือว่าคนอัญเชิญที่ขอให้ปีศาจเนี่ยมาปรากฏตัวในรูปร่างของมนุษย์เป็น King Solomon หรือเปล่า King Solomon ทำไมจะต้องให้ปีศาจปรากฏตัวเป็นมนุษย์ด้วยอ่ะ เพราะว่าเขา racist หรอ หรือว่าตัว King Solomon รู้สึกว่าถ้าปีศาจปรากฏตัวเป็นมนุษย์เนี่ยจะอยู่ในวงเวทได้จะควบคุมได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจถึงเหตุผลนะคะ แต่ก็มาฟังที่มาที่ไปของ Marbas กันดีกว่าค่ะ Marbas เนี่ยเชื่อว่าเขาเคยเป็นเทวทูตอยู่บนสวรรค์มาก่อนนะคะ ซึ่งตำแหน่งที่เขาอยู่เนี่ยค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับตำแหน่งเชรูบิมหรือว่า เป็นเชอรูบิมมาก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือหน้าที่ของเทวทูตเชอรูบิมเนี่ยจะมีหน้าที่ปกป้องสวนอีเดน ซึ่งรูปลักษณ์ของเชอรูบิม ก็บอกว่าเป็นเทวทูตที่มีสี่หน้านะคะ คือมีหน้าสิงโต หน้าวัว หน้ามนุษย์ แล้วก็หน้านกอินทรี แล้วก็มีปีกสี่ปีก หรือว่าสองคู่ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลทั้งใบหน้าสี่หน้า แล้วก็ปีกทั้งสี่เนี่ยรวบรวมมาอยู่ในจุดเดียว อาจจะเรียกได้ว่าเป็นลำตัวหรือเปล่าคะ แล้วก็เชื่อมต่อไปยังขาที่มีเท้าเป็นกีบคล้ายลูกวัว ดังนั้นเนี่ย พอเรา บรรยายถึงรูปลักษณ์ของ Marbas ที่ จะเป็นสิงโตแล้ว แล้วก็บรรยายถึงเทวทูตเชรูบิมที่มีสี่หน้า แล้วก็มีหน้าหนึ่งเป็นสิงโตเนี่ย ก็เลยมีบางที่มาเนี่ยบอกว่า Marbas ไม่ได้เป็นเชรูบิมนะคะ แต่ว่าเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งที่เป็นส่วนใบหน้าสิงโตของเชรูบิมเท่านั้น ทำให้รูปลักษณ์ของเขาเป็นสิงโตแบบที่เราเห็นในไพ่ค่ะ เราได้พูดถึงก่อนหน้านี้ไปแล้วใช่ไหมคะว่า Marbas เนี่ยมีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งเป็นสิงโตดูดุร้าย แต่ว่าไม่ได้มีการบันทึกเกี่ยวกับพลังของเขา แล้วพลังของเขาจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไร พลังของ Marbas ที่เด่นชัดที่สุดโดดเด่นที่สุดของเขาเลย คือพลังแห่งการรักษาค่ะ ขัดกับรูปร่างหน้าตามากเลยนะคะ บอกว่า Marbas เนี่ยสามารถที่จะควบคุมโรคภัยไข้เจ็บได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ย ตัว Marbas เนี่ยสามารถทำให้ก่อเกิดการเจ็บป่วยได้ ทำให้รู้สึกไม่สบาย หรือว่าบางทีเวลาป่วยอยู่ก็แบบเหมือนโรคกำเริบขึ้น คือเหมือนความรุนแรงมันมากขึ้นได้ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็สามารถที่จะบรรเทาแล้วก็รักษาโรคภัยต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และด้วยพลังนี้เนี่ย ทำให้ตัว Marbas เนี่ย เหมือนจะดีใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่ค่ะ บอกว่า Marbas เนี่ยเลยกลายเป็นผู้ที่มีความโหดเหี้ยมที่สุดในการทรมานเหยื่อของเขา คืออาจจะเป็นการที่ทรมานไปจนสาหัสแล้วเนี่ย คือป่วยอยู่อะให้เป็นหนักขึ้นหนักขึ้นจนจะตายแล้วอะก็รักษาแล้วก็เอาความเจ็บป่วยกลับคืนมาให้คนที่เหมือนเป็นเป้าหมายของ Marbas นะคะ ก็คือจะวนอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย เดี๋ยวป่วย เดี๋ยวหาย เดี๋ยวป่วยจะตายและทรมานมาก เดี๋ยวหายอีกรอบหนึ่ง เออ ก็เอาจริงๆแล้วมันก็น่าจะทรมานมากเลยค่ะ อีกพลังหนึ่งนะคะที่ Marbas มีเนี่ยค่อนข้างจะเป็นพลังยอดฮิตของปีศาจเลยหรือเปล่าคะ หรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะคนเราเนี่ยต้องการที่จะรู้ในสิ่งต่างๆ ดังนั้นแล้วปีศาจหลายๆตนก็เลยมีพลังนี้ พลังนี้ก็คือพลังในการเปิดเผยสิ่งต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความลับสิ่งที่ซ่อนไว้เก็บไว้ เขาสามารถที่จะเปิดเผยให้ความจริงปรากฏออกมาได้ แต่ พลังของเขาเนี่ยไม่ได้เกิดจากการนั่งทางในเห็นภาพนะคะ อย่างที่เราเล่าก่อนหน้านั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นวาสโกใช่ไหมคะ ที่มีพลังหยั่งรู้เนี่ย คือ Marbas เนี่ยไม่ได้เห็นนิมิตไม่ได้หยั่งรู้อะไรแบบนั้น แต่ว่าพลังของเขาเนี่ยที่สามารถบอกในสิ่งต่างๆได้มันเกิดจากความเข้าใจถึงหลักการ เข้าใจถึงเหตุผล เข้าใจถึงกลไก ซึ่งเลยทำให้เขามีความเชี่ยวชาญในการหาคำตอบ และทุกอย่างนี้เนี่ยมันมาจากการเรียนรู้และฝึกฝนลงมือทำ ดังนั้นตัว Marbas ก็เลยเป็นปีศาจอีกตนหนึ่งที่มีความขวนขวาย มีความอุตสาหะ เพื่อที่ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และในที่สุดก็สามารถที่จะเปิดเผยความจริงได้ โดยที่ตัว Marbas เชื่อค่ะว่าพลังของเขาไม่ได้จำกัดแค่ทางกายภาพเท่านั้น แต่สามารถทำให้เกิดความคิด ทำให้เกิดไอเดียต่างๆ ที่แบบบางที่คุณคิดอยู่ แต่คิดว่ามันไม่เป็นจริงอะ Marbas เชื่อว่าความคิดเหล่านั้นทำให้เป็นจริงได้ค่ะ พูดแล้วเนี่ยพลังของ Marbas เนี่ย hard sell มากเลยนะคะ ขายฝันสุดๆ แต่ว่าก็อาจจะเพราะอย่างนี้แหละค่ะ เขาถึงอัญเชิญ Marbas มาเพื่อขอร้องในเรื่องพวกนี้ก็ได้นะคะอ่ะต่อมาค่ะ มาดูเรื่องราวของ Marbas ดีกว่า Marbas เนี่ยมีการบันทึกในสารบัญปีศาจต่างๆ หรือว่าใน Grand Grimoire อย่าง Lesser Key of Solomon นะคะ คือตัว Marbas ถูกกษัตริย์โซโลมอนของชาวยิวผู้ที่มีพลังในการรับสารของพระเจ้าเนี่ยอัญเชิญมาด้วยวงเวท ที่ว่าในวงเวทเวลาที่เขาอัญเชิญ Marbas มาเนี่ยก็จะมีการสลักแบบเหมือนอักษรมาเพื่อที่จะสามารถควบคุมตัวปีศาจได้ โดยที่ตัวอักษรที่เขาได้ใส่ไปในวงเวทเพื่อควบคุมปีศาจเนี่ยเขาได้รับความรู้จากเทวทูตมิคาเอลนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ Marbas เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้วงเวทอัญเชิญมานะคะ เชื่อว่าตัว Marbas เนี่ยสามารถอัญเชิญได้ด้วยเลือดเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งการปรากฏตัวของเขาเนี่ยเป็นรูปร่างอย่างไร บางทีเป็นสิงโตตัวเล็ก บางทีเป็นสิงโตตัวใหญ่ บางทีมันอาจจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของเครื่องสังเวยนะคะ ซึ่งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ Marbas เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่หนัง ไม่ใช่ละคร ไม่ใช่ซีรีส์ต่างๆนะคะ แต่ Marbas เนี่ยปรากฏอยู่ในมังงะเรื่องหนึ่งค่ะ มังงะเรื่องนี้แม่หมอไม่ได้อ่านนะคะ แต่ในเว็บไซต์เนี่ยเขามีสรุปไว้ให้ว่ามังงะเรื่องนี้เนี่ยพูดถึง Marbas ไว้อย่างไร เรื่องนี้ก็คือเรื่อง Dark Gathering ค่ะ ซึ่ง สิ่งที่เขาได้พูดถึง Marbas เนี่ย เขาบอกว่า Marbas ได้ถูกอัญเชิญไปยังญี่ปุ่นตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะ โดยที่ว่าเหมือนเป็นเจ้าลัทธิที่ไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะคะ มาจากต่างถิ่น แล้วก็ไม่หวังดีอยากจะทำลายญี่ปุ่น เขาก็ ทำพิธีกรรมขึ้นมา โดยบูชายัญด้วยวิญญาณร้อยดวงจากเหยื่อหนึ่งร้อยชีวิตนะคะ แล้วก็อัญเชิญ Marbas ขึ้นมา แต่ว่าวิญญาณแค่ร้อยดวงอะ มันไม่เพียงพอหรอกที่จะให้ Marbas เนี่ย มา จุติลงมาแล้วก็มีพลังแข็งแกร่งเนี่ย คือน้อยไปนะคะ ร้อยดวงไม่พออันนี้ ดังนั้นแล้วเราก็ควรจะพิจารณาในการอัญเชิญ Marbas นะคะ บางทีเราอาจจะได้แค่สิงโตจิ๋วก็ได้นะคะ โอเค เราก็กลับมากับเรื่องที่ Dark Gathering พูดถึง Marbas กันดีกว่า ซึ่งพอ Marbas ถูกอัญเชิญมาแล้วก็ไม่มีพลังอย่างนั้นเนี่ย แทนที่ว่าเขาจะปรากฏตัวเป็นสิงโตอ่ะ เขากลับปรากฏตัวเป็นแพะแล้วก็อยู่ในรูปแบบเดียวกับบาโฟเมต ซึ่งตัวเจ้าลัทธิเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะปรากฏตัวเป็นแพะก็ตามไม่ใช่สิงโตอย่างที่คาดคิดไว้เนี่ย เขาก็ยังพยายามที่จะทำพันธสัญญากับตัว Marbas โดยที่เหมือนเป็นใช้พันธสัญญาเลือดอะค่ะ แต่ว่า เนื่องจากว่าเครื่องสังเวยไม่เพียงพอไงคะ มันก็เลยทำให้ โอเค ไอ้เป้าหมายที่ตัวเจ้าลัทธิจากต่างแดนเนี่ยอยากจะทำลายญี่ปุ่นเนี่ยทำลายไม่ได้ค่ะ คือแม้ว่าในเรื่องราวที่พูดถึง Marbas เนี่ยจากที่อ่านดูอะ ณตอนนั้นเป็นญี่ปุ่นโบราณจำนวนประชากรก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดตอนนี้นะคะ อาจจะไม่ได้แบบถึงสิบล้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณสังเวยแค่หนึ่งร้อยชีวิตเนี่ย คุณจะเอาไปทำลายเป็นแบบเหมือนหนึ่งล้านคนเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ สิ่งที่ตัว Marbas ให้กับเจ้าลัทธินั้นเนี่ย ก็เลยจะเป็นแหวนเวทมนต์ค่ะ ที่มีพลังที่จะทำลายหัวใจของเป้าหมายได้ แต่ว่าต้องเอ่ยชื่อนะคะ คือมันเหมือนจะยากแต่มันก็ง่ายนะคะ คือมีแหวนนี้แล้วเราก็แบบเหมือนพูดชื่อของคนออกมา แล้วเป้าหมายก็จะถูกทำลายหัวใจไปค่ะ ซึ่งมันคล้ายๆกับ Death Note หรือเปล่าอะ ที่ว่า ต้องรู้ชื่อก่อนเหมือนกัน ก็ต้องใส่ชื่อไปเนาะ แล้วก็ เหมือนในหลังๆเนี่ย กลางๆสิ กลางๆ ก็จะมีแบบใส่ condition ได้ด้วยว่าแบบ อ่ะ อยากจะให้ตุยเมื่อไหร่ สาเหตุอะไรอย่างนี้ คือบางทีแล้วนอกจากรู้จักชื่อเนี่ย คือตัวเจ้าลัทธิต้องรู้จักคนคนนั้นด้วยหรือเปล่า เป็น condition แบบ Death Note หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเหมือนคอนเซปต์มันมาคล้ายๆกันค่ะ ซึ่งจากใน อ้างอิงจากมังงะ Dark Gathering นะคะ เขาก็บอกต่อมาว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ตัวแหวนเนี้ยได้ถูกผนึกไว้ที่วัดนิโช ซึ่งพิธีกรรมนั้นเนี่ยก็ต้องแลกด้วยชีวิตของพระจำนวนมากค่ะ ถึงจะผนึกแหวนวงนี้ได้นะคะ ดังนั้นแล้วถ้าใครเคยอ่านหรือว่าถ้าอันนี้มีอนิเมะ แล้วก็ทุกคนมีความรู้เกี่ยวกับ Marbas ในเรื่องราวนี้แม่หมออาจจะเอามาแล้วก็แปลไม่ถูกก็ได้ อาจจะไม่ตรงกับใน มังงะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีความรู้คอมเมนต์กันมาได้ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อย อยากรู้เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับข้อมูลของ Marbas นะคะ และต่อมาเดี๋ยวเรามาดูความหมายของไพ่ Ten of Wands กันดีกว่าค่ะ ว่าจะเกี่ยวข้องกับ Marbas อย่างไรค่ะ สำหรับไพ่ Ten of Wands นะคะ หลังจากที่แม่หมอได้หาข้อมูลเกี่ยวกับ Marbas เนี่ย แม่หมอก็เห็นความเชื่อมโยงระหว่างไพ่ใบนี้กับตัวปีศาจ Marbas นะคะ โดยความหมายของไพ่ Ten of Wands เนี่ยค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกับการที่ว่าเหมือนแบกรับภาระต้องทำงานหนักต้องฝ่าฟันอุปสรรค ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะคะ แต่ว่าผลที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะดี ก็คือเหมือนก็ ต้องทำงานหนัก แต่ว่ามันก็ทำให้ทุกอย่างสำเร็จเสร็จลุล่วงไปได้อะค่ะ ซึ่งตัว Marbas เองเนี่ยก็มีความเชื่อเช่นนี้กันนะคะ ว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นจากการอุตสาหะ มันก็เลยทำให้ตัว Marbas เนี่ยแล้วก็ไพ่ Ten of Wands เนี่ยสื่อถึงความรู้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ แล้วก็ ความเหนื่อยหนักที่ประดังประเดมาไม่หยุดไม่หย่อน คือสื่อถึงทั้งสองอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับนิสัยของ Marbas ด้วยหรือเปล่าที่เราบอกว่าเขามีชื่อเสียงในการทรมานเนี่ยเหมือนทำให้เจ็บป่วยแล้วก็รักษาแล้วก็ป่วยอีกวนไปเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวไพ่ of Wands ที่มันมีความหมายเกี่ยวกับภาระที่หนักอึ้งอ่ะถึงแม้ว่าจะทำสำเร็จในเรื่องนึงแล้วคือเหมือนเราได้พักหน่อยนึงอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาระมันยังไม่หมดหรอกค่ะมันมีอีกคือมันก็ต้องทำงานวนต่อไปอย่างนี้แหละแต่ว่าด้วยความขยันขันแข็งด้วยความที่เราเนี่ยทุ่มเทกับสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบ และในท้ายที่สุดเนี่ยทุกอย่างมันก็สำเร็จไปได้ด้วยดีแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ แต่ว่ามันก็คือ อย่างในแง่มุมของการทรมานของ Marbas เนี่ยก็คือเดี๋ยวทำให้ป่วยแล้วก็เดี๋ยวก็หายเหมือนให้ใจชื้นขึ้นมาหน่อยแล้วก็ป่วยอีกแล้วก็หายอีกคือเป็นวัฏจักรวนเวียนไปอย่างนี้นะคะมันก็ สื่อถึงไพ่ Ten of Wands ได้อย่างดีเลยค่ะ ในทางไพ่ Ten of Wands Reverse เนี่ยนะคะ กลับมีความหมายอีกแบบหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบเราจะมาอยู่ในวัฏจักรวนเวียนมีภาระมีสิ่งที่จะต้องทำเหนื่อยหนักพักแล้วก็กลับมาทำงานต่อไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าไพ่ Ten of Wands Reverse เนี่ยมีความหมายในการปลดเปลื้องภาระต่างๆ ก็คือบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเหมือนคุณได้ เข้าใจใน ความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องแบกรับภาระนี้คนเดียวก็ได้ คืออาจจะมีวิธีการที่มันฉลาดกว่าเดิมอ่ะ คืออาจจะแบ่งเบาภาระไปอย่างอื่นก็ได้ หรือว่ามีวิธีทริกกี้ที่ว่าเหมือนแทนที่ว่าอ่ะที่ผ่านมาคุณทำตามขั้นตามตอนเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะลัดขั้นตอนบางขั้นก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็เลยทำให้ คุณเนี่ยเหมือนปลดเปลื้องภาระออกไปได้ แต่ว่าพอมันเป็น reverse เนี่ยบางทีมันมีความหมายในสองเชิง ก็คือเชิงแรกปลดเปลื้องภาระออกไปได้ส่วนหนึ่ง แต่อีกเชิงหนึ่งก็คือคุณหมดความอดทนแล้วค่ะที่จะต้องรับภาระเหล่านี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณก็เลยเลือกที่ว่าจะไม่เอาละปล่อยมันไป ซึ่งเป็นไปได้ว่าบางทีแล้วเนี่ยอาจจะ มีการเกี่ยวกับว่า เป็นช่วงเวลาที่ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะถูกกดดันหลายๆทางถูกใส่ร้ายถูกป้ายสีอะไรอย่างเงี้ยแล้ว พอถึงจุดที่มันพีคๆแล้วเนี่ยคือคุณก็พูดออกไปเลยหรือบางทีละคุณก็แบบเออไม่อยู่ละเลิกยุ่งกับตรงนี้เลยดีกว่าคือถ้าเกิดมันเป็นเกี่ยวกับการงานคุณก็ออกจากงานเลยคุณไม่สนใจแม้ว่าจริงๆแล้วคุณไม่ใช่คนผิดก็ตามคุณก็รู้สึกว่าคุณทนอยู่กับ สิ่งที่คุณเจอตอนนี้ไม่ได้ก็คือบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนบางทีคุณไม่พูดไปเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขาก็ยิ่งเอาใหญ่บางทีมันไม่ใช่การที่พูดใส่ร้ายบางทีมันอาจจะเป็นการหลอกใช้ประโยชน์ด้วยก็ได้เพราะว่าคุณตรงไปตรงมาที่ผ่านมามันก็เลยทำให้แบบเหมือนถูกใช้ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกในหนึ่งที่ว่าMarbasเนี่ยเป็น ตัวตนของความอุตสาหะ จนทำให้เปิดเผยความจริงออกมาเนี่ยคืออุตสาหะแล้วก็เรียนรู้ทำความเข้าใจจนได้รู้ความจริงอย่างถ่องแท้คุณก็เลยปลดเปลื้องทุกอย่างเลยคุณรู้สึกว่าถึงแม้ว่าไม่ว่าจะมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคุณก็ถูกหลอกใช้อยู่ดีคุณก็เลยแบบออกมาดีกว่าอันนี้ก็เป็นอีกในหนึ่งนะคะของความหมายของไพ่ Ten of Wands Reverse ค่ะ และก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับเรื่องราวของปีศาจ Marbas กับไพ่ Ten of Wands นะคะ โดยที่ว่าแม่หมอรู้สึกว่าคราวนี้เขาถือว่าเลือกใช้ปีศาจได้ตรงกับไพ่ค่อนข้างมากเลยค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปค่ะว่าถ้าใคร มีความรู้หรือว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับปีศาจ Marbas บางทีอาจจะจากมังงะ Dark Gathering ก็ได้ และก็สามารถที่จะเอามาแชร์กันได้นะคะ ก็คือเอามาแชร์กันเลยค่ะ แม่หมอก็อยากรู้เหมือนกันว่ามังงะเนี่ยเขาพูดถึง Marbas อย่างไรบ้างค่ะ เอาความเป็นจริงนะคะ ไม่ใช่ที่แม่หมอสรุปมาจากที่เขาสรุปอีกรอบนึง โอเคค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปคลิปนี้นะคะ ถ้าหากว่าชอบไม่ชอบมีความคิดเห็นมีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดในคลิปนี้เนี่ยเรามีข้อผิดพลาดอะไรเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายเลยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ติดตามรับชมรับฟัง Holy Miss กันต่อไป ว่าเราจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอกับทุกท่านอีกนะคะ เรื่องราวของปีศาจก็ยังมีต่อเนื่องค่ะ ก็ติดตามชมกันได้นะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ